ธรรมชาติจะลงโทษมนุษย์ เพื่อรักษาสมดุลของโลกนะ จะตายประมาณ100 ล้านคน ผมถามว่าเยอะไหม เยอะไหม100 ล้านคน ก็คนประเทศไทยมี70 ล้านเนี่ยตายหมดทั้งประเทศยังไม่พอที่จะถึง100 ล้านคนเลย นะ เพราะฉะนั้น พ่อแม่ที่อยู่ที่บ้านเนี่ยยังไม่ได้ฉีดซีโนแวคเข็มที่1แอสตราเข็มที่2มาเลยครับมาเลย นะ โอกาสเสียชีวิตน้อยมากเรื่องฉีดวัคซีนเนี่ย เราฉีดไปทั้งหมด67 ล้านคน เพิ่งเสียชีวิตได้550 คนเอง อันนี้เป็นเรื่องจริงที่วัคซีนมันก็มีข้อดีข้อด้อยของมันนะครับนะ ก็ทำให้เสียชีวิตแต่น้อยมากนะครับ และผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยประมาณ 6,000 คน นะครับ 6,000 คนเท่านั้นนะฮะ ในจำนวน67 ล้านนะ พกบัตรประชาชนมาด้วยแล้วก็แกะออกจากซองเลยนะฮะแล้วจะยื่นให้เจ้าหน้าที่นะครับจะได้ไวนะครับ ผมก็พยายามจะประชาสัมพันธ์เอาข่าวที่ใหม่ๆมาให้พี่น้องได้รับทราบกันนะครับนะ ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์อยู่ประมาณ เกือบเดือนแล้วนะครับนะ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรถามผมได้นะครับนะ ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบถ้าไม่รู้ก็ไม่ตอบนะครับ เดี๋ยวเขาจะเรียกเองครับเขาไม่ให้ตกหล่นอยู่บ้าน